ก็คือวันนี้เดี๋ยวเล่นเกมผี จากนั้นเดี๋ยวมีเล่าเรื่องผีก่อนจบ
เดี๋ยวเล่าก่อนเล่นเลยเล่าก่อนเล่นเลยสร้างบรรยากาศ
โอ้โหเล่าก่อนเล่นเลยเหรอ เชี่ย
เฮ้ยเกมกูยังโหลดไม่เสร็จเกมกูยังโหลดไม่เสร็จเล่าก่อนเล่าก่อน
เฮ้ยแต่คือก่อนเราทำทุกอย่างนี่มึงมีนี่ให้กูนี่เพื่อน บทสวดชินบัญชรอ่ะ
หึ ใช่เพราะว่าเพราะว่าบีเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรนะอัญเชิญผีมาเล่นด้วย
อ่ะ
คือคือเอาร้านลำพังไม่น่ากลัวมันปีที่เราเล่นไปแล้วอ่ะเราก็แบบ
ใช่
พอมาเรามาเล่นอีกมันก็ช้ำอ่ะเขาเรียกว่าความน่ากลัวเราก็ลดลง
อ่ะแน่นอนแน่นอน
เราก็เลยต้องเพิ่มเข้าไปเราก็เลยต้องเพิ่มเข้าไป
วันนี้เอ้ยวันวันนี้วันปล่อยผีด้วยนะที่สำคัญวันปล่อยผีด้วยนะ
มีการแบบ
คือ
ไม่ใช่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 
ไม่ไม่ไม่ใช่พ่อ
อ่ะมึงพูดตามกูนะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยกูต้องจุดยังเนี่ยกูต้องจุดยัง
จุดก่อนจุดก่อน
อ่าเดี๋ยวกูจุดแล้วนะนี่นะ
จุดจุดจุด
จุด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 ละ
อืม
อันนึงอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิ ไฟแช็กมันยังไม่ติดให้กูอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ผีเป่าอยู่ผี
อ๋อ
ผีอยู่ข้างๆเป่าอยู่
หมด หมดหมดหมดไอ้ควาย
ไอ้มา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 
มามามา
พนมมือหลอกตาด้วย
หลับตา
สุเพตพิลันตุ
สุเพสาวิรันตุ
อนันต์
เร็ว คือเขารอแบบไอ้เหี้ยกูจะก้าวขาออกมาแล้วนะเร็ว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 
เอาไปเอาไปเอาไปไอ้เหี้ยหลุดของไอ้เหี้ยคาถาไม่ตลกกูเปิดกูเปิดในพันทิปอยู่
กูจะก้าวขา โอเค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 
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
ปาริหารันตุ
ฮะ ตะปาปาริหารันตุเฮ้ยไม่ไม่เหมือนตอนแรกวะ ไอสุเพเหตุไปไหนอะ
ก็มึงพูดประโยคแรกไปแล้วไง
อ๋อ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 โอเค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 
มึงพูดอันแรกไปแล้ว ไปต่อเลยไปต่อเลย
เอาต่อเลย
สุเพสภา
สุเพสภา
ก้าวขาไปก้าวขามา
ก้าวขาไปก้าวขามา
ก็กู search จริงๆดีกว่า
อย่า อย่าอย่า อย่า ขอแบบบทดีๆ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอาดีๆแล้วดีแล้ว
ข้าพเจ้า
นายอิทธิกรขนขวาย
นายอิทธิกรขนขวาย
ลูกชายของ
ลูกชายของเฮ้ย อย่าดีกว่าเพื่อนตรงตรงนี้ข้ามไปก่อนตรงตรงตรงนี้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โอเคโอเค โอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ขอท้าทาย
ขอท้าทายอุ้ยท้าทายเลยเหรอเฮ้ย
พูดผีวิญญาณปีศาจใดๆก็แล้วแต่
โอ้โหพูดผีวิญญาณปีศาจใดๆก็แล้วแต่เลยเหรอโอเค
ถ้ามึงมีจริงอ่ะ
ถ้ามือ มีมีมีจริงอะ ถ้าถ้าท่านมีจริง
ถ้ามึงถ้ามึงแน่อะ
ถ้ามึงถ้าถ้าถ้าท่านแน่ถ้าท่านแน่ ถ้าท่านแน่ทำไมวะ
ถ้ามึงถ้ามึงมีอำนาจจริงๆถ้ามึงมีตัวตนถ้ามึงเก่งถ้ามึงแน่ถ้ามึงเจ๋ง
เออ ถ้ามึงเก่งถ้ามึงแน่ถ้ามึงมีตัวตนถ้ามึงเจ๋ง
กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ควาย
กูกลัวมึงนะเฮ้ยอย่ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาผิดบท
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาดีๆอ่ะบอกอ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวกูจะรอดูแล้วกันระวังทูบด้วยเลย
อ๋อโอเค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  โอเค อ่าแค่นี้แหละจอดูแล้วกัน เฮ้ย เฮีย
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกจริงเมื่อกี้รู้สึกจริง เฮีย
หนาวหนาวเหรอวะ
เปล่าทูบหล่นใส่เฮียเมื่อกี้ร้อนเลยเอ้ยกูยังไม่เคยฟังใช่ป่ะเรื่องเนี้ย
ยังยังยังแต่เรื่องนี้มึงอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
จริงเหรอ เชี่ยแป๊บนึงนะกูเริ่มกูเริ่มกลัวแล้วนะ
อืม เราตั้งชื่อเรื่องด้วยนะ
อ่ะชื่อเรื่องชื่อเรื่องเดี๋ยวจังหวะนี้คือตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปตัดเป็นคลิปละ
ผีเกาะล้าน
โอ้
เฮียพูดแล้ว
คือ คือเราก็ไปกันบ่อยนะ
รู้สึกไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวันนั้นวันนั้นวันนั้นแม่งหนักจริงมึงกูไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยมึงรู้ป่ะเรื่องเนี้ย
เอ้ยจริงเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเลยเนี่ย
อ่าได้ได้ได้เอ้ย
คือวันนั้นก็ไปเที่ยวกัน
ครั้งไหนก่อนดีกว่า
ไปเที่ยวแก๊งชายฉกรรจ์
ครั้งไหน
เอ้ยกูเล่าอ่าโอเคโอเคโอเคเป็นครั้งที่เหมือน เหมือนแก๊งไอ้ก้ากับแก๊งพัทยาไปด้วยกันครั้งแรกที่เกาะล้านวันนั้นคือช่วงลอยกระทงเลยไปลอยกระทงกันก็เมากันวันนั้นเมาใส่สุด
เออ เออ เออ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 
เอาไปทุกอย่างเนี่ยมึงบอกไปว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างอย่าพูดดีกว่า <laughs> แต่เอาว่าตอนนั้นเอาไปทุกอย่าง
เออเอาไปทุกอย่างเอาไปทุกอย่างเอาไปทุกอย่างก็คือไปเที่ยวอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะ
อย่าเรียกว่าไปเที่ยวเรียกว่าไปเมาดีกว่า
ใช่ใช่ก็ถูกก็ถูก
คือแทบกูจำไม่ได้เลยว่ากูไปเที่ยววันนั้นแหละอ่ะเอาแบบว่าเราก็ไปกัน
เออ
ไปกันไปพักอยู่รีสอร์ทถูกๆเป็นรีสอร์ทถูกๆของที่นู่นแบบว่ามันจะอยู่ราคาประมาณแบบตกคนละสองร้อยห้าสิบนอนได้แล้วอ่ะ
โอ้โหย
มีกระมีกระทงแถมด้วยนะเป็นกระทงแบบ กระทงแบบทำให้แบบโลกๆอ่ะกระทงแบบขยะก็แถมมา ที่พักคือก่อนจะเข้าได้มันต้องแบบผ่านทางขรุขระแบบกรุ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 กก็คือกว่าจะนั่งทีก็คือแบบตุบระบมอ่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าราคาถูกเรายอมรับได้
อืม
เข้าไปก็เมาทีนี้ห้องแม่งก็แบบราคาถูกจากมีห้องหนึ่งที่ที่กูนอนอ่ะก็คือไม่มีแอร์
อืม
เออแล้วก็นอนกัน ทีนี้ก็ตอนแรกก็กลางกลางวันก็ไปเที่ยวกันไปเล่นเกมอะไรกันไปตอนคืนก็เมาเมาเสร็จก็แยกย้ายห้องนอนแยกแยกเป็นสามสามสามใช่ไหมตอนนั้นสามห้องเออ
อ่าใช่ใช่ใช่ ถูกถูก
มันกูนอนกับใหม่ๆแล้วก็ ใครอีกคนหนึ่งจำไม่ได้
อืม
กูก็หลับไปแล้ว สักพักกูตื่นมากลางดึก
อืม
กูขยับตัวไม่ได้เลย
อ่าอุ้ย
แบบนิ่งเลยอะขยับตัวไม่ได้แล้วกูก็แบบกลัวกูเลยแบบเหมือนเงยหน้าขึ้นเหมือนแบบมันมองขึ้นไปแต่มันไม่ได้เงยหน้าได้ขนาดนั้นนะเงยหน้านิดเดียวอะ
อ่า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 
แต่มองขึ้นไปปลายเท้าอะ กูเห็นหัวคนเว้ยมันแบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กเพราะมันอยู่ประมาณปลายเตียง
เฮ้ย
เออแล้วเห็นแค่แบบประมาณเนี้ยเห็นแค่ประมาณส่วนเนี้ย
เชี่ย
แล้วกูแบบเฮ้ยกูพูดไปแบบเฮ้ยเป็นกูหันไปกูเห็นทุกคนหลับอยู่นะเว้ยสองคนมีไม้ไม้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งใครไม่รู้
อืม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 
แล้วแบบ เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใครแล้วแม่งก็ส่ายหน้าแบบ กูเลยแบบเฮ้ยเหี้ยมึงมึง
เฮ้ย
ต้องการอะไรวะแบบแบบกูกลัวสัตว์อะตอนนั้นอะไอ้เหี้ยแบบเหมือนเมาอยู่ยังไม่หายเมาอะ
เออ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 
มึงต้องการอะไรแม่งก็แบบส่ายหน้าอย่างเดียวเลยแบบเหี้ยแบบเหมือนเหมือนกูบอกว่าแบบ อย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแม่งก็แบบไม่สนใจอะแม่งก็ส่ายหน้าให้กูอะ
อืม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 
กูแบบเหี้ยอะไรทำไงดีกูเลยแบบเหมือนเหมือนตอนนั้นไม่รู้คิดเหี้ยอะไรกูไม่เชื่อในศาสนาพุทธด้วยนะแต่กูแบบว่าเอาเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งบุญไปให้แบบว่าไปได้ไหมเดี๋ยวส่งบุญไปให้
เออ อืม อืมอืมอืม
แม่งก็ส่ายหน้ากูทนไม่ไหวตอนนั้นกูเหมือนคุยนานมากแล้วกูกลัวมากอะ
เออ
จนเหมือนรู้สึกตัวกูขยับตัวได้อะกูเลยลุกไปถีบแม่งเลย
เออ เป็นไง
ไอ้เหี้ยไม้เปิดไฟตะโกนด่ากูเลยไอ้เหี้ยมึงกระถีบพัดลมกูทำไมวะ
ก่อน ก่อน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  ก่อนก่อน ก่อนก่อน
เหี้ยเสียความมั่นใจว่ะเหี้ยเสียความมั่นใจว่ะ
แล้วไม่ตลกเหี้ยนะ ตลกที่ไม่พยายามอ่ะ ที่ไม่พยายาม
อันต่อไปเขาจะเข้าสู่โหมดจริงจังแหละเพราะว่าไอ้บีดมันเอาเรื่องจริงมาเล่า
อืมเฮ้ยอันอันนี้คือเรื่องจริงเลย
แล้ว แล้วมันมันเคยเล่าให้ฟังว่าแบบไอ้ช่วงนั้นอ่ะมันเคยคิดจะไปบวชเลยหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
อืม
แต่แบบว่าเพราะว่าช่วงนั้นมันเรียนรอดออยู่
ไอ้ยาจริง
อ่าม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 า
อืมอืมอืม คือไม่เอ้ยเหี้ยมันไปเอาตังค์
เวนี้เดี๋ยวพลิกไปตลกปะเนี่ยแบบทำเป็นน่ากลัวพลิกไปตลกปะเนี่ย
อ่าใช่ ไม่มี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 อันนี้คือเรื่องจริงเลยอันนี้อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลย คือสมัยที่กูอยู่หอไง
อ่าได้ได้
คือต้องบอกก่อนนะว่ากูอ่ะเรียนปีหนึ่งปีสองปีสามใช่ปะล่ะอ่ะไอ้เหี้ยกูจะไล่ทำไมเนี่ยกูเรียนมหาลัยอะไรแต่ว่ามันจะมีช่วงที่กูอยู่หอคือปีหนึ่งปีสอง อืม ทีเนี้ยมันจะมีช่วงที่กูแบบหิวเว้ยตอนกลางคืนอ่ะออกหอไปแล้ว ไม่ต้องเรียกว่าเข้าหอมาแล้วตอนกลางคืนแบบ ตีหนึ่งตีสองแล้วแม่งชอบหิวไอ้เหี้ย ซึ่งหิวทำไงไอ้เหี้ยทุกทุกร้านก็ปิดหมดละ ก็ต้องเดินไปเซเว่นกูก็หิวละตอนนั้นประมาณแบบ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะประมาณแบบ ตีสองตีสองเกือบสาม กูว่าเฮ้ยต้องไปว่ะเฮียแม่งไม่มีอะไรแดกเออ กูว่าออกจากห้องไป เหมือนกูเดินผ่านที่นั่นมันจะเป็นแบบทางมันจะเป็นหญ้าไง หอเนี่ยคือแบบข้างขวามันจะเป็นถนนเว้ยลองคิดภาพแต่ข้างซ้ายมันจะเหมือนแบบว่าเป็นหญ้าเหมือนแบบหญ้าข้างทางอ่ะ กูก็เดินไปทีนี้ เหมือนเจอคนกำลังคุ้ยขยะอยู่ เฮีย อยู่ดีเขาทักกูเฮ้ย ใครเดินตามมา แต่กูว่าเลยเฮ้ยเฮียเนี่ย หันไปแล้วเฮ้ยพี่ผมมาคนเดียวผมไม่ได้ชวนเพื่อนเลยอย่างนั้นอะ
เฮีย
หลอนจริงหลอนจริงหลอนจริงอันนี้อันนี้คือจริงๆเลยนะสาบานเลยเออแล้วกูเลยแบบรีบเลย รีบซอยเลยทีนี้รีบซอย ปึ๊บไปเซเว่น ก็แบบพี่พนักงานก็ทักอีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ เอาน้องแบบว่าเพื่อนน้องไปไหนนะเมื่อกี้เออพี่เห็นเดินเข้ามาด้วยเฮ้ยเชี่ยกูว่า สัตว์ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย ก็เลยแบบรีบคิดปุ๊บเอาเซเว่นปุ๊บรีบซื้อของรีบกินรีบรีบกินเหี้ยอะไรรีบซื้อของรีบคิด เอาไปกินห้องรีบกลับเลยเดินกลับทางเดิม ทีนี้เขาไปละเฮ้ย นี่เดินตามมาติดๆเลยเนี่ยเออกูว่าเฮ้ยพี่ไหนเงี้ยใช่ปะกูว่า ไม่สนละวิ่งเลยดีกว่ากูวิ่งเลยแต่ว่ากูเหลือบๆเห็นละไอ้เหี้ย แบบเหมือนแบบมีขาวๆอะตามกูมาอยู่เว้ยเออกูเลยแบบเชี่ยวิ่งเลยวิ่งเลยทีนี้วิ่งยาวๆเลยวิ่งมาแบบจนถึงห้องอ่ะก่อนถึงห้องเงี้ยกูวิ่งมาอย่างเงี้ยกูวิ่งมาแบบ เงี้ยแล้วแบบถึงห้องใช่ปะกูแบบปึ๊บปึ๊บรีบเปิดแบบแล้วกูก็หันไป ปุ๊บยังเห็นขาวๆอยู่นะขาวๆแม่งเหมือนเป็นแบบผู้หญิงใส่เสื้อขาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมาอย่างเงี้ย เออมาปุ๊บ กูว่าเชี่ยสัตว์แล้วกูว่าปิดประตูปึ้ง ใช่ปะปิดประตูละปิดประตูกูอย่างงี้ แบบ พักก่อน กูก็มา ส่องกระจก แบบนึกว่าแบบจะมีใครตามมาเปล่า เฮีย
หิวข้าวเว้ย อ่ะกี่กี่เม็ด
แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวกูเห็นว่าข้าว
เอางี้ตัดตัดช่วงเมื่อกี้ออกตัดช่วงเมื่อกี้ออกตัดช่วงเมื่อกี้ออก
เข้าขาวติดตากู
เอามึงเดินมึงเดินมานั่งแล้วมึงเดินมานั่งแล้ว
เข้าขาวติดตากู อย่าลืมไปกดติดตาม Twitch กันนะครับเจอกันในไลฟ์สด